ันนี้ค่นะาหฮู c o m m เข้าบ้างอัน Luc oh. 15หน17เน1,2,3,4,5,6,7,8,9,10โอเค1,2,3,4โอโอเคเดี๋ยว0 0สสดันค่าผู้ทาน Right? Yeah. So that's uh, 2000. โลสบายดีตอนนี้ครับก็ยืนอยู่หมู่บ้านคนลาวอยู่เคลเลอร์เขาเนาะอยู่ฟอร์เวิร์ดนี่แหละมาอัปเดตว่าข้าเจ้าขี่รดถดกายมาก็เลยเห็นว่ารถมาปูทางว่าข้าเจ้าเห็นอย่างขึ้นว่าข้าเจ้าก็เลยมาแวะเบิง่งว่าก็เลยมาอัปเดตนทางว่าข้าเจ้าเห็นอย่างมือน,นี้ อาวันนั้นเขาพาไปเมองบรรยากาศว่าก็จะเห็นอย่างแดดแล้วจะไปทำชาวบานแถวนี้แหละว,ว่ามีอย่างเกิดอย่างเกิดขึ้นมือนีอ้าไปพร้อมกันเลยโอ้มือนี้มาอย่างนบนทางเท่านี้มาซ่อมแปลงทาง finish สร็จ f i n i s h up t h ส job อ่าวได้จอบด้ทำดีดีทางหนึ่งพันสาานซาานโอ้โหนี่ยอนี่เนาะมาถามมือนาบานกันเดียครับ นี้คืเจ้ามาอย่างนี้เจ้ามาอย่างพวกนี้โอ้มาต่อทางเข้านี่เนาะทางเข้าบ้านต้องแล้วนแนีอนว่าบันทึถนนอะไรเห็ุเลยมันอ้อันนี้เาได้จ้างพิเศษจ้างงานอลย่้โอ้ยางเดินท่านแโอ้ันนี้างซื้อเพื่อนซื้อเพื่อนเลยชั้นนี้พันแปดเดี๋ยวนีสองพนี๋ยว้อ๋อชั้นหลังเดิเหตใหรอ หลายหลังแล้วมันมีดถนนเลยดิเออจะจ้างพิเศษน่นนี่เนะาะ จะขอบ้านอ๋อบ้านละสองพันสามพัเอาจ่ายรถจ่ายรถจ่ายเงินค่าเบิรนเงิเบิ่งเบิรงเบิ่งเบิรนจ่ายค่าสองพันอันนี้ค่านาผู้ทางเข้าบ้านหรือ่ี 15. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nine 10. 10. Okay. 1, 2, 3, 4. Five, oh, okay, okay. 10, yeah, 15. yeah, I agree with you. Yeah, okay. Okay. Uh, 20. 20. That's 500. Yeah. Right? Yeah. Uh, That's 2000. That's 28800 You That's for that house. No, oh, it's one for nine my nine house. 1000. Oh, thousand. Okay. I got another twenty three hundred. Yeah, I so. Alright, you got a thousand. That's for mine. For yours. Yeah, I got two thousand three hundred. Let me write you a check. Let me put my check. How many, how many houses you do today? Uh, four or five? Five houses. Oh, okay, yeah. yeah, you're looking at about ten, twelve thousand 12,000 today. When are you going to get yours done? Oh, um, I don't have my house in this area. Oh. Uh, I'm going I'm, to I'm stay uh, close by. You need any work down there? No, no. Uh, everything's in the city, uh, subdivision down there. Gotcha. Uh, I've just. you have about two loads left tomorrow. That'll two. make you a deal. All oh, you to talk to these people? Yeah, I've talked to them. We've done about seven driveways in here. Uh, seven driveways? Talk to most of them. Oh, okay. Saki Okay. So, I don't know what to name. What's your name? Nigga, M. He'll tell you. can take, I will uh, I write for you two thousand. There's three hundred right here. All right. Yeah. Put your name. Put the name and. Put your information there. I can put my name. Yeah. And write whatever. The two thousand. The extras for for me. <laughs> <laughs> yeah. Picture <laughs> for you. Yeah. Oh. Uh, One two, then yeah. Continue lah. <laughs> One two. Today, Ten

All right. We'll see you down there shortly. Okay. Seen Ah. 10, Ah. Here you go. All righty, guys. All, All right. right. Thank uh, you very much. Okay. Good. We'll stop back. About yeah. A month yeah. Or so we'll check everything out. Yeah. If somebody needs, I'll let you know. All right. 1,000. Bye. Yeah. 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 alrighty l alright l thanks guys okay โอ้คักแล้วนี่ปูนี่ฮะปูนี่ก็คักแล้วนี่เออปูโอ้มันได้ถือกอสิปูลายเงินได้ปูตายเงินพร้อมกันได้ราคาได้ราคาเดียวราคาเดียวว่าเงินพุ่นแถวพุ่นว่าไอ้เติงอ๋อฟันให้เองเออใครจะไปปูแล้วว่าฟอนนั้นปูแล้วปูต้มยิซแล้วก็มองเฮือนหมอปวงแล้วเฮือนไม่น่า ก็เงี้ยนคอยเงี้ยตื้ดอกเงี้ยตื้นดออมันกัเกือบได้มื่นหนึ่งแล้วดิเกือบมื่นแล้วดิมื่นปลายเลยมื่นปลายได้มื่นนี่เคยเห็เคยเห็นกัจจาวายอยู่มื่นปลายเออมันกับบริสียเที่ยวแมนแมนแมนขึนมาผู้เดียวเลยเอ้ามันเอาแพงผู้เดียวคันหลายคนแล้วได้ราคาดีได้ราคาดีเออมันตัวมันนังนั่นดิเออบ้านบ้านหลังนั้นกัจจาวอย่างัไนกวดยังเอ้ากวดไซน์นะซีดีดิ บออันนั้นอันนั้น,บ,นบ้านหลังบ้านหลังนั้นก็จะเห็นอย่างละกระทุ่มเช็ดทอ่อเขาวิดอ,อีหยังครัวเขาแล้วอ๋อต้อท่อเขาเอ่ามีแต่หลังนี่กับหลังนี่เข่าเดี๋ยวนี้สม่วยก๊อกอันหลังนี่อ,อนนเขาไม่น่าม,มีซีดีเขา่าท่อเซฟตี้เข่าวัดแล้วอเขามาถมเออเออเขาถมแล้วแล้วเป็นเข่าแล้วแล้วมีแต่สองหลังนี่เดี๋ยวนี้สองหลังเขาเริ่มเริ่มสองหลังเริ่มก่อนแล้วเนาะเออเริ่มก่อนอันนี้เขาบวอใส่มีเดอร์เจ้านาวอทไซมีเดอร์บ้านหลังนี้ในซีส่อยู่วันนี้ส่เบิร์นเหรอวะ ขุดบันเลเดเขาใส่มีเด้ลอยอันใส่อันนั้ำทออย่างบันเลเดมีแต่แลนนั่นเขาขุดเทาเขามาออกมานอกแลนทอเนาะกับปลาลอยหน้าได้เห็นอ๋อคันคันคันพื้นมันก็อยกแพงเนาะเออขึ้นไหวจ้าอ้าวอ้าวพันปลายมั้ยอ๋อคันพอนาระวังเครื่องราคาเนาะบอกกับเครื่องอยู่กับใครก่อนขึ้นพื่นขันพื่นกับเกือบห่วยกือบหมื่นพ้นแล้วเทิงน้ำเทิงกับสวมเพรว่านี่เรากันคัมเป็นเรามาซอยเด้ ว่าเครื่องเราเองอย่างมันรเราแล้วก็เราเป็นมีราเซนพาร์เมอร์ด้เออเอาคนเท่านี่แล้วเฮ็ดคือกันวันนี้เราเฮ็ดเราเฮ็ดกับนายเรานายเรามาเฮ็ดแล้วก็ได้เงินโอ้ยเราถือท่านขั้นขั้นคนอื่นมนเเนเาเฮหตุถึงเขงแพงยังถ้าพวกนั้นเลิกการแบบเงินเขา่าได้เขามานำเอานิโอ้ยจังไงเขาก็เลิกพวกเรียกแล้วงกันจีจ่ายหมดละ เปบาเงินหวยน้ำปลาทำเลกันมะฮอดบ้านเลรววะใกล้แล้วจัน่อยกัมาฮอดมฮอดจะเป่เงินน้ำผลเลเขาแป่งเงินหนแป่งสิบโมีเห็นบัเหตุเวียกอบการละอนมันมาอยุ่อยู่นี่จากปีลวนี่โอ้สาวกวาปีแล้วเนีมนบอโอก็หฮอดแลวเนาะปีพักก็รอยอะรกสิบเก้าสิบซีเก้าสี่ะ บอกแล้วเก้นี่แหละเก้าสิบย้อนี่สองพันก 3, ็สาวปลายละเออสาปลายปีนอกระปุกแล้ว 98, อ,อันนาเก้าสิบเาสิอ็้อเออันนะบเมนสามสิบปีแล้วได้นี่นะบอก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 บดสองพันท w o t h o บอกนเมนว่าลายก่อนั้นบอกกเกิบอบนั้นท w ตาวเออสันนี่นี่แหาสาวก็ปีนะ เออเอ้ากะลูกก็จนสักแปดปีแล้วเนาะสักแปดปีเออเพราะก็อันนั้นปลูกเอาเองเด้บ้านหลังนี้นบ่เห็นอยู่บ้านหลังนี้เออกะพวกจะโดนแล้วสี่มือล้วนๆเนี่ยนี่มันฟาร์มเนชั่นบ่อยากดีมันไดเออดินะไรบ่มันปลูกทำอิทธาเหตุโบโบนู้ดเจ้าโบนู้เนี่ยพูดปลกฟาร์มเนชั่นดีพวกไทยหลัดพูด โอ้ก็จะเห็ดโอ้ก็จะจ้างสร้างมาบอกเขาเห็ดเอาเองก็เกันเห็ดเอาเองว่าพลอยหน้าอ๋องินพลอยหน้าก็บฟาร์มในเช่นดีว่าเราเห็ดอันนั้นเลือกเด็เห็ดไซเล็กพุดไปคือเขาไซน่าซีเมนต์หนาเนาะเออไซซีเมนต์หนาบัดนี้เขาปุ๊บนะครับชูตมีดทั้งโมกเออมันก็ยังโอเคดีละวันนี้เออนี่เขาจ้างเขาพอดีกว่าฟรีพันหนึ่งว่า กวดตัวนี้ให้ฟรีกวดหน้าบ้านนี่เออวันนี้มันเป็นคูนเลยเออวันนี้ปลูกหยาด้วยวันนี้เนาะโอ้มันขึ้นเองก็ปลูกเนาะเออจะอะไรฝนตกมามันกับเพียงเองมันไหลเข้ากันเองเออเพียงมันต่อเข้ากันเองเนาะเพียเอาไม้ใช้สันเลือกการไม้โอ้มันรอเลรียดรอเหรียดเห็นมาก็เลยก็เลยมาอัปเดตบ้านแถวๆนี้โอ้ ตาเวินเบิงเบิงตาเวินกำลังสิงามตาเวินตาเวินตกดินงามเลยแถวนี้มีแตาซาบ้านซาลาว์ซาลาว์ู่ทางเวิร ah ์ดเราสบายบ่มีฝุ่นไงแล้วสบายแล้วอากาศกำลังงามสันนี้ขับโมเย็นไปไหนโมวิลม มันมีลมนเย็นอยู่วันนี้แต่ละเมือเ่อได้ได้มาย่างเอ็กซ์ไซส์ตามบ้านชาแนลสบายเลยนี่เขากวดหน้าบ้านให้ฟรีหน่อยสิตัวน,นั้นก็ได้ฮะใครตัวนั้นนะเขากวดหน้าหน้าบ้านให้นนดได้ววนหน่อยวันแล้วก<ฮ>ัดถมมันนั่นเี่ขุดท่อแล้วก็ถมโอ้ก็จะขุดถมอีกต้องพวกกันนะมาเห็ดนั่นแหละโอ้โหแล้วอันนี้เพิ่นมาแฝงมวันเพียงแอนแมนอืมมันเพียง เพราะมันมีขีดขีนขีนหยังนี้แหนเปียงแค่เนาะฝนตกใส่แล้ก็เลือบเองแม่นแล้วมันเจียนเขากันเนาะเพราะว่ามันตกใส่แล้วก็ดูมันจอดเข้ากันเองไปขวนขันมันขีดสายมันอย่างนเ้ขวดกันรถไปสนีมาคำแท้นี่รถไปสนีมาส่งจดหมาย สิ่งเด้อหมดทางดีแล้วหมดบอกเขาเฮ็ดบั้มไทยเขาเฮ็ดอ้ยบอกว่ามัเป็นแต่เหตุแบบมันบงงามบงงามมันก็อน่อยเขาลดแรงไว้นี่แหละบัดนี้ซีดีเขาบอยเฮ็ดแม่นเลยเพราะว่ามันเป็นของเขาแล้วเขาว่าบอยเฮ็ดตะกี้กับบ้าซีเฮ็ดถึนแล้วเฮ็ดบ่ได้แล้วอันนี้ทางดีแล้วบักได้กับแรงยิ่งหมดถึกเด็กน้อยเอนซ้ำแขงรถซ้ำหนา เออแบบทำคนฮะสูุ้ติซื้อเองนเนาะกันเจ้าแล่นไวก็ได้ยังวะแล้วเอาแล้วเนาะจะได้กลับบ้านละเอาจะได้ปิดคลิปท่าน,นี้อา่ามาอัปเดต,ตเล็กๆก,กน้อยหมูม่บ้านคนลาวเฮาอยู่แถวฟอร์เวิร์ดเซคันอะแคลเลอร์ของเฮาว่าฮอดใสล่ละอ่ะวันนั้นจะเจอกันใหม่คลิปนะ้ะบ๊ายบาย